เหมือนเดิมเลยเอาตอนไหนก็ไม่บอกด้วย
บอกทำไมอ่ะให้ผู้ชมให้ได้เข้าใจว่าสิ่งที่กูพูดเนี่ยมันเรื่องจริง
ยังไงพี่ ยังไงพี่
ว่าการมาถ่ายมึงเนี่ย
อ่ะ
ก่อนถ่ายเนี่ย
ครับ
ไม่มีอะไรอะยืนคุยเรื่องเวสป้ากันละ
อ่าอ่าเวสป้ากำลังอินพอดี
แต่พอพี่เชษถือกล้องอุปกรณ์พร้อมมึงจะประชุมละ
ปึ๊บ ต้องเข้าไปข้างในแล้ว
เออ
เออ
เพราะอะไรเพราะอะไรถามจริง
ก็เมื่อสักครู่ผมก็เห็นพี่นั่งอยู่ไงผมก็เอ้าสงสัยว่ายังยังไม่เริ่ม
อ่าอ่าอ่า
อ่าสงสัยผมก็คิดเอ้ยเริ่มเริ่มยังวะในใจคิดน่าจะยังมันจะเริ่มเริ่มแล้ววะไม่น่าจะไม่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 จะยังไม่เริ่ม
ฮะ
ก็เลยเดินเข้าไปข้างใน
ฮะ
แล้วเดินเดินเข้าไปข้างในพอดี
ขอขอขอประโยคเมื่อกี้ใหม่ดิ
ตอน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 แรกคิดว่าพี่พี่นั่งอยู่เฉยๆนะพี่นั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยพี่นั่งอยู่เฉยๆเนี่ยก็คิดว่าพี่จะเอาละอ่ะมันไม่ไม่มันจะมันจะมันเริ่มเลยเออเราก็เดิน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 ไปข้างในเราก็เดินเข้าไปข้างในไปคุยงานนี่อ้าวเริ่มเฉยอ้าวก็เดินออกมาตอนแรกคิดว่าน่าจะเริ่มแล้วตั้งแต่แรกก็ไม่ใช่
อ่า เออไม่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  อ่ะ ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออไปไปมาเหมือนจะเอ๋เชิญยิ้มนะ
เหมือนเหมือน
เออได้นะ
เหมือนเหมือนนั่ง
เริ่มพูดไม่รู้เรื่อง
นั่งเฉยๆนะ
นั่งเฉยๆ
นั่งเฉยๆนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ ไม่มีอะไรพูดอ่ะ
ใช่ก็เหมือนไม่เมื่อกี้ผมผมผมแอบได้ยินพี่คุยโทรศัพท์อะไรอะ
อ่ะว่าไง
ที่ติดสติกเกอร์ข้างรถฮั่นแน่เงินสด ผมชอบมากเลยเหมือนเหมือนน้าจ๊ะเอ๋เชิญยิ้มแต่แต่ว่า
<laughs> มันก็ไปของมันเรื่อยนะ
เออ
ก็ไปชีวิตของมันเรื่อยเปื่อยแต่คนดูก็ชอบนะ
อ่า
Dcar เนี่ยคนดูบอกว่าไม่อยากดูรถละอยากดูตลก
อ่ะ รู้ตลก
แต่บางทีดูรถกันหน่อยก็ดีนะครับคันนี้
ครับ
Nissan March ครับ
ครับผม
จี ที อาร์ Junior อ่ะเหลาดิเหลาเหลาให้ฟังดิ
ใช่ใช่ใช่ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม ครับ
อ่ะ
ตอนนี้เป็นสีเขาเรียกว่าสีเขียวเนอร์ซึ่งเป็นสีเดิมโรงงานหมายความว่าเฉดนี้เป็นเฉดเดิมโรงงาน
พูดจริงปะเนี่ย
จริงๆเฉดเดิมโรงงานเลยออกมาสีนี้เลย
จากโรงงานป้ายแดง
ใช่
นี่ออกมาเป็นสี Millennium Jade เลยวะ
Millennium Jade Jade แปลว่า
หยก
นี่ Millennium แปลว่า
แปลว่ายุคใหม่
ยุคใหม่รวมกันเป็น
หยกยุคใหม่
เป็นสีนี้เลยใช่ครับผม
เออ เฮ้ยสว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 ยผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้สีเดิมโรงงานพี่
ผมนึกว่าเขาทำสี
ไม่ใช่พี่สีสีสีเดิมโรงงาน
กันใหม่เพราะเห็นช่วงหนึ่งฮิตกันมากเลย
แต่ว่าจะมีในตัว minor change เท่านั้น
วันนี้ change เหรอ
อันนี้ change ครับ change แท้
change แต่ไม่ change ดูตรงไหน
กันชนพี่ กันชนตรงนี้จะมีปูดๆหน่อยกระจังหน้าไม่ใช่
อ๋อ
อ่าใช่ครับพี่
กระจังหน้าเป็นแบบนี้
กระจังหน้าไม่ได้เป็นแบบนี้เลยครับ ใช่ครับ
แต่นี่คือมันจะ change กระจังต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ครับตัวนี้คือตัว minor change แท้จะมีสีนี้เท่านั้น
อ๋อมันจะเป็น V shape เหมือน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  generation นิสสันยุคใหม่
ถูกต้องถูกต้องใช่ใช่ครับพี่ใช่ใช่ใช่
จะเป็นตัว V อย่างแรกเลยขัดโครเมียมให้ลูกค้าให้เงาเงาหน่อย
อันนี้เหรอพี่
อ่า
เดี๋ยวจัดให้เลย
ไฟหน้ารูปอีกสักทีนะ
รถอะเอาตรงนะ เมื่อคราวที่แล้วพี่โทรนัดผมว่าเอ้ยจะมาถ่ายนะผมบอกว่าพี่อย่าเพิ่งไม่มีรถ
เออ
ตอนนี้เติมรถแล้วแต่ทำไม่ทัน
อ๋อรถเยอะไปอีก
ใช่พี่ เยอะไป
ลำบากชีวิตอีกแต่แต่แต่
ทำไม่ทันใช่
Dcar เป็นเจ้าเดียวที่ผมพูดอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ขัดนะ
ได้พี่ได้
ไฟหน้ารูปนิดนึงเพราะว่าผมต้องเข้าใจผมเข้าใจโอมไฟหน้ามาเหลืองแหละคันนี้
สบายมาก ครับ ใช่ครับพี่ใช่ใช่
แล้วที่ขัดไปแล้วแต่ว่า
ใช่
รีบเอามาถ่ายรายการมันจะ
ครับใช่ได้หรือพี่ได้ได้ได้พี่ได้ได้ได้ครับผม
เก็บเก็บให้เงานิดนึงนะ สีสวย
ครับ
ก็ดูจากผิวพรรณเนื้อตัว
ฮะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นพวกแบบไทยใหญ่อะ
ยังไงอ่ะ
เพิ่งลงเขามา
เพิ่งลงเขาก็เข้าตู้เลย
อันนั้นนะถ้าถ้าส่งนี่เอา Victoria's Secret ละ
โอ้ยเคยโดนปิดไปสักรอบนึงตอนนั้นยังอยู่ในนั้นป่ะหรือว่าพี่เดินมาทันขยายความนิดนึงฮะเป็นยังไงพี่
เออ มันก็เป็นที่กินข้าวธรรมดา
อ๋อวิกตอเรีย
เย็นตาโฟเย็นตาโฟอร่อย
อ่าใช่ใช่โค้กขวดสองร้อยห้าสิบ
อ่าเย็นตาโฟ เออชาร์จนิดนึง
รวมรวมกับกะเพราเบ็ดเสร็จแล้วตกเกือบสี่ร้อย
กะเพราต้องกะเพราเป็ดด้วยนะ
อ่ะถูก
กะเพราต้องกะเพราเป็ดต้องนั่งข้างล่างก่อนชั้นลอยชั้นลอยอย่าเรียกว่าชั้นสองเรียกว่าชั้นลอยไม่เคยไปฟังเขาเล่ามา
ใช่ เอ้า นี่ นี่พี่ไปเองมาเนี่ย อ๋อฟังฟังเขาเข้ามา
ชั้นสองจะมีเปียโน
มีเปียโนด้วย
มีเปียโนขับกล่อมดนตรี
อ่า ถ้านั่งโซนเปียโนมันจะราคามาสองพันสอง
ไม่รู้ยังไงวะ
เฮ้ยฟังมาเหมือนกัน
เนื้อตัวดีนะ
ครับ
คราวนี้มากับล้อลาย ที สามเจ็ด
ซี สามเจ็ด Blue
เอ้ยโอเค
สี blue ครับ
ไฟท้ายสวยกันชนสวย
ใช่ครับ ครับ
เฮ้ยเนื้อตัวโอเค
ครับพี่คันนี้สวยคันนี้สวยใช่ครับพี่
เนื้อตัวโอเค นี่ผมผมเดินให้ท่านผู้ชมชอบ ชอบให้ผมเดินแบบนี้วิวิจุงวิจิตวิจัย
ใช่
อาขัดสีแล้วขัดให้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เรื่องหยดน้องหยดน้ำเราไม่ว่ากัน
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
น่าจะเป็นจากเจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงครับพี่
อ๋อน่าจะเป็นครีมนะพวกครีม
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ทำความสะอาดให้ทีหนึ่งใช่ครับ
อ่า กลับเรียน ผู้ผลิตรถทุกค่ายในประเทศไทยนะครับ
ยังไงครับพี่
การลด cost ของท่าน
ครับ
ผมเข้าใจได้ท่านลด cost ไปเถอะ ในส่วนที่มันจะลดได้เราก็เข้าจิตเข้าจิตเข้าใจกัน
ครับผม
นะครับแต่โซนหนึ่งที่ไม่อยากให้ลด cost เลย
นั่นก็คือ
คือพรมชิ้นครับหรือพรมส้นตีนนั่นเอง
อ่า
สมัยก่อน
ครับ
พรมรถยุคประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ สองพัน
ครับพี่
พรมจะหนา
ผมหนาๆเลย
ขนจะฟู
อ่ะฮะ
พลิกด้านหลังจะเป็นตุ่มกันลื่น
เป็นตุ่มกันเลื่อน
เหยียบไปเท่าไหร่ขนก็ไม่มีคำว่าแบน
มันก็ไม่ อ่า
ไม่มีคำว่าแอ่นกระดก
ถูกต้อง
ดูพรมยุคปัจจุบันดิ
เป็นอย่างนี้ใช่ครับ
มันบางอ่ะ
ถูก
แล้วมัน
แล้วเวลามันรำคาญด้วยครับจริงๆมันอันตรายด้วยนะพี่โก้
มันเลื่อน
มันเลื่อนมันเลื่อนอันตรายด้วยใช่ครับ
มันเลื่อนมันเนี่ยเห็นไหม
น้ำหนักเบรกมันไม่ได้แต่ก็เข้าเข้าใจได้ในบริบทของมันนะพี่ว่ามันคือ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
eco car นะครับ eco car
แต่มันก็ควรทำให้ดีกว่านี้
อ่ะถูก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 ใช่
ถูกไหมอ่ะ มันคือรถ eco car เครื่องยนต์กี่ซีซีนะ
หนึ่งพันสองร้อยซีซีครับ
หนึ่งพันสองร้อยซีซี
ใช่ครับ
อ่าสตาร์ทเสียงนุ่มนวลชวนฝันนะ เครื่องเย็นก็ warm up ขึ้นไปที่ สองพัน รอบ
ครับหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
อ่า ไม่รู้
cool start cold start
ทำไมถึงช่วงนี้เก่งภาษาอังกฤษตั้งแต่เล่นเวสป้านี่ภาษาอังกฤษเยอะนะ
อ๋อต้องต้องมาต้องมาบ้าง
มึงนี่เหมือนกับไอเชษเลยนะ
ไอ้นะ
ตั้งแต่ขับเวสป้าก็ภาษาอังกฤษกันชิบหายนะ
นี่พี่ภาษาอังกฤษพี่ก็ได้เหรอ
คุยโทรศัพท์อะไรกันก็ภาษาอังกฤษตลอด
ภาษาอังกฤษตลอดแล้ว
เออวันวันมันทำหาอะไรกันละ
อ่าฮะ
เออคุยเรื่องเวสป้าไอ้นี่ก็โทรมาปั่นกูคอกูไม่ดีก็จะให้กูขี่อย่างเดียว
<laughs>
ตอนกูมีมึงไม่มีกันบ้างวะ
มีเวสป้าด้วยเหรอ
กูเคยมี พี ซี เอ็กซ์ กูเคยมี พี ซี เอ็กซ์ มี พี ซี เอ็กซ์
อ๋อพี่ต้องมาสายเวสป้าบ้างเพราะว่าพี่เคยไปสายโฟกแล้วถูกป่ะพี่ก็เคยไปสายโฟกนี่
ตอนเวสป้าตอนเด็กๆกูก็เคยมี ไอ้รุ่นเอียง
ลองเวสป้าตัวใหม่ดู
เอียงสตาร์ทกูก็เคยมี
ใช่ไหมต้องเอียงแล้วเหยียบอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าเกียร์บิดซ้ายเอา
ใช่ ถูก
อ่า งั้นมันต้องต้องกลับมาอีกรอบพี่
แอร์เย็น
ครับ
แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ มียันหลวงพ่อให้ เดี๋ยวนี้เอาจะบอกท่านผู้ชมเป็นความรู้
<laughs> ยังไงพี่
ยันเนี่ยเอาออกได้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ผมมีความรู้แต่แต่ต้องใช้ dry ice
อืม ไดไอซ์
ต้องใช้ dry ice อันนี้ไม่รู้เหมือนกันดิ
ไดไดไอซ์คือไนโตรเจนเหลวเหรอ
ไม่ dry ice คือตัวพ่น พ่น dry ice ใส่เข้าไปในกระติก
อ่ะฮะ
แล้วมันจะมีเป็นปืนลม
ครับ
ยิงออกมาเป็นไดไอซ์พ่น
แล้วมันหลุดเองเลยเหรอ
หลุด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 พวกนี้หลุดเลย
เหรอ เอาล่ะ
ธรรมดาแต่เราจะเช็ดไม่ออกถูกไหม
อ่ะถูก
อ่าไดไอซ์ยิงออกเลย
อ่ะฮะ
แต่อาจจะมีรอยเห็นเงาเงานิดนิด
ครับ
อ่าแต่ออก
แต่ว่าถ้าออกออกสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์เหลือสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์รับได้
ผมว่าออกเก้าสิบ
โอเคงั้นรับได้พี่งั้นรับได้งั้นรับได้
ผมว่าออกเก้าสิบผมว่าออกเก้าสิบ กระบอกสวยนะ
ครับผม
มีกระจกนะครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยว
ยังไงพี่
นิสันเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เฮีย กาคนขับมีกระจก
อ่า
กาคนนั่งไม่มี
<laughs>
เขาใส่สลับปะวะ
ไม่ไม่ถูกแล้วพี่ถูกแล้วถูกแล้วพี่
ถูกแล้วเพราะว่ารู้ป่ะเขาอาจจะมองอีกมุมหนึ่งว่าผู้หญิงใช้ รถใช้งานจริงๆอ่ะ
อ่าฮะ
มันต้องเป็นอย่างนี้
อ่า
แต่จริงๆควรจะมีสองบานนะ
จริงๆมันควรจะมีสองบานใช่ครับพี่
ใช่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 
ข้างหลังก็สวยคันนี้ครับ
โดยรวมโอเค พวงมาลัยก็ยังไม่
ข้างหลังแทบจะไม่ค่อยมีใครนั่งเลยพี่
ยังไม่ใช่ multifunction เนาะ
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับ
นะครับเฮ้ยแต่เบาะสวย
ใช่ครับ
แต่เบาะสวยเบาะสวยรถวิ่งไปกี่แสนเนี่ย แสนแปด
ครับผม
รถปีอะไรอ่ะ
สิบสามพี่ เก้าปี
เจ็ดเก้า
แปดเก้าปี
โอ้ถือก็วิ่งวิ่งน้อยวิ่งน้อย
ครับผม
วิ่งน้อยวิ่งน้อย
แต่ผมชอบสีนี้นะผมว่ามันดูลงตัวมากเลยอะสี Millennium Jade คือสีนี้เลยบ้างหรือซีดกว่านี้หน่อยพี่
จำไม่ได้ว่ะ
แต่คล้ายๆแบบนี้นะ เฮ้ย ทุกเทปเลย
จะถ่ายแม่งไรอีกเหี้ย
ทุกเทปเลยเอาใหม่ก่อนโอ้โหใจร้อน เออ
คานเดิม
ครับ
แห้งๆคานเดิมแห้งๆไฟเคยถอดมา
ใช่ครับพี่ มีหลายท่านถามว่าอ้าวแล้วทำไมไอ้เครื่องยนต์ไอ้ทำไมห้องเครื่องแบบนี้ทำไมมันไม่สีเดียวกับตัวรถ เพราะว่ามันเป็นรถที่ประหยัดคอสครับพี่
รถยุคใหม่เป็นอย่างนี้ฮะ
ใช่ครับ
สีภายในเป็นสีสีรองพื้นเอาเรียกง่ายๆให้เข้าใจกัน
ใช่ และจะมีการพ่นบางทีพ่นแลบด้วยดูสังเกตอย่างนี้พี่นี่ฝาเดิมโรงงานนะ
ปกติปกติ
ใช่แต่เป็นการพ่นแลบจากจากนี้เพราะว่าเขาเหมือนแบบเหมือนทำ save cost อะพี่
นี่ยังนิ่มอยู่เลยนี่
อ่า ไม่ได้เน้นครับ
เดิม
เดิมพี่แล้วนี่รถเดิมครับ
เดิมสนิทเลย
ครับ
ปี สองพันสิบสาม
สิบสามครับพี่
เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเป็นรถอีโก้คาร์
ใช่ครับ อีโคคาร์ครับ
เหมาะสำหรับรถคันแรกของคนเพิ่งเริ่มทำงาน
ถูกต้อง
หรือทำงานเพิ่งสร้างตัวขึ้นมา
ครับ
แล้วอยากจะมีรถสักหนึ่งคันเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม ครับ
คันนี้ผมว่าเหมาะประหยัดน้ำมันด้วย
ประหยัดด้วย
maintenance ถูก
ไปไหนมาไหนก็สบาย
ถูกต้อง
จอดก็ง่าย
ถูกต้องเพียงท่านต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเวลาท่านจะกลับต่างจังหวัดใน
ใช่ครับ ครับ
long weekend
อ่า
ท่านอาจจะเหนื่อยกว่าชาวบ้านเขาหน่อย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่ามันอยากจะเร่ง
อ่า
มันเร่งไม่ได้ อยากจะแซง
เร่งได้แต่ไม่ทันใจละ
อ่าอยากจะแซงแซงเหนื่อย
อ่า
ต้องต้องใช้สติและความคิดในการขับรถสักนิดหนึ่ง
ครับ ถูกต้อง
อ่าถ้าเป็นคนใจเย็น
อืม
ไม่รีบ
ครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับ
เรียนเชิญ
ถูกต้อง
แล้วชีวิตคุณจะคุ้มค่ากับมัน
ถ้าหากว่าบอกว่าในหนึ่งปีสามร้อยหกสิบห้าวันใช้เวลาในกรุงเทพแล้วสามร้อยห้าสิบวันอีกสิบห้าวันออกต่างจังหวัดท่านลองดูว่าถ้ามันอยู่ในกรุงเทพสามร้อยห้าสิบวันแล้วมันประหยัดด้วยรถคันนี้กับอีกสิบห้าวันเร่งแซงไม่ค่อยได้เหนื่อยๆหน่อยมันคุ้มไหมถ้าคุ้มเอาแบบนี้ดีกว่า
ถูกต้อง
ใช่
ผมผมจะจะบอกว่าบางทีคนไม่เข้าใจ ในคอมเมนต์จะมีว่าโหขับไม่ไหวหรอก
อืม อ่า
ในคอมเมนต์ดีค่ะ
ครับ
วิ่งไม่ออก
อ่า
ผมไม่พูดล่ะ
ครับ
ก็ก็ต้องเข้าใจมันเกิดเป็น eco car
ถูก
มันไม่ได้เกิดมาเป็นรถแบบ High Performance
สุ ใช่
หรือรถขนาด Medium Size
ครับ
เครื่องยนต์ที่มีแรงบิดมันไม่ใช่
ครับถูกต้อง
มันเป็นรถพื้นฐานเบื้องต้น
ถูกต้อง ครับ
นะครับในการใช้งานในชีวิตประจำวัน
ถ้าว่ากันง่ายๆมันคือ รถ รุ่นแรกที่ไม่ต้องถ้าถัดจากมอไซค์มาก็เป็นแบบนี้เลยอะ
ถูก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 
ถูกไหมฮะ
เบาะพับได้ปะวะ
บอกพับได้พี่
เฮ้ยอยากอยากเห็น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 ตอนพับ
พับได้พับได้พับได้ นี่ พับได้พี่
เอ
พับได้
อ นี่คือรถในยุคปี สองพันสิบสาม แหละ ถ้าเป็นยุคในปีนี้เขาส่วนมันจะแฟลตหมดละ
ใช่ครับ ถูกต้อง
มันจะแฟลตหมดละ
ใช่ครับ
มียางอะไรไหม
ยางอะไรเดาเดานะ
มี
เดาว่ามี
มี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 เครื่องมือครบนะครับ
เดาว่ามี
หลัง
ใช่ครับ
หลังสวยๆเลย หลังสวยๆเลย แห้งๆรถใช้งาน
เขาใช้งาน
เจ้าของเก่าใช้งาน
ใช่ครับ
แล้วก็ดูแลรักษาแบบปกติ
ถ้าผมบอกชื่อเจ้าของรถไปพี่รู้จักเลย
ใครวะ
เดี๋ยวค่อยบอก
อ๋อเหรอ
เขาไม่ประสงค์ใช่ใช่เขาไม่ประสงค์ใช่ครับใช่ใช่
เขาไม่ประสงค์เหรอ ลองขับได้ไหม
ลองได้สิพี่
ขึ้นเลย
ไม่ใช่ตันหาเลย
ขึ้นเลย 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 เดี๋ยวราคาเราบอกในรถพอบอกราคาตอนเริ่มคนไม่ค่อยดูกันเออ
ได้พี่ ไม่ค่อยดูกัน ด้วยความที่รถมันจัดทรงวัยรุ่นนะพี่
มึงเตี้ย มึงทุกลูกเลยโดนหมดเลยเนี่ย
พี่ด่าผมอะ
ประตูปิดไม่สนิท จะรีบเลยทำไม
ไอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวล่วงไปเลย
ไม่โดยเลยรวมเนี่ย
ครับพี่
ผมชอบนิสสันอยู่แล้ว
อ่า
นะครับ นิสสันก็เป็นรถที่น่าใช้นะครับ
อืม
แล้วก็ในในส่วนของ eco car ท่านจะไปหวังความทันสมัยเทคโนโลยี เต็มพิกัดเต็มเหนียวเต็ม performance มันก็คงไม่ได้
ไม่ได
นะครับมันก็มีในส่วนที่มันต้องมีให้ท่านนะครับ
้ ใช่
เครื่องยนต์ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ ก็สามารถทำความเร็วได้ นิสสันก็นิสสันก็ทำเครื่องยนต์มาดี
ครับ ครับผม
นะครับ เอ่อสิ่งที่มีตำหนินะครับ ภายนอกบอกไปแล้วตัดหมอโครเมียมมีโครเมียมแล้วไม่ใช่ปัญหามันเป็นมันมันเปลี่ยนได้
ครับ ครับพี่
นะครับภายพวงมาลัยอันนี้ปัญหาละ
ครับ
พวงมาลัยมีด่าง
แต่พวกอะไรพวกนี้พี่มันเป็นอย่างที่พี่เคยบอกอ่ะมันเป็นอุปกรณ์รีไซเคิลใช่ไหม
มาเอ่อหนึ่งคือเรื่องวัสดุรีไซเคิล
วัสดุรีไซเคิล อากาศบ้านเราอีก
ถูกต้องสองก็คือรถคันนี้เจ้าของเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงใช่ครับ
ก็อาจจะมีครีม
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
นะครับ คำถามต่อมาคือถ้าซื้อจาก
ครับ
XO Autosport
ครับ
เปลี่ยนพวงมาลัยสภาพดีๆให้เขาหน่อยได้ไหม
พวงมาลัยอาจจะไม่เปลี่ยนแต่ว่าเดี๋ยวหุ้มหนังให้ได้ไหมหุ้มหนังไปเลยพี่
ได้ได้ second hand ก็ได้
ได้สิ
second hand ก็ได้ พวงมาลัย second hand ก็มี standard อ่ะ
เลือกเอาอ่ะให้ลูกค้ามาเลือกอ่ะให้ลูกค้ามาเลือกดีกว่า
อ่า อ่าไม่กี่บาทโอม
ไม่กี่บาทถ้าเต๋าต้องย้ำว่าบอกมาบอกพูดมาว่าพูดว่ามาจาก เอ็กซ์ โอ นะ
อ่าอ่าอ่า
พี่ครับดู เอ็กซ์ โอ มาขอเปลี่ยนพวงมาลัยครับอย่างนั้นดีกว่าพี่ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าคือแน่นอนเบื้องต้นนะครับท่านได้อยู่แล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวถูกไหม
ครับ อ่า ถูกต้อง
อันนี้ท่านได้อยู่แล้วจากดีคานะครับสองก็คือในเรื่องของ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่
เอ่อในเรื่องของน้ำมันเต็มถัง
น้ำมันเต็มถังอย่างนี้พี่ถ้าพูดว่าน้ำมันเต็มถังอาจจะพูดได้ไม่เต็มปาก gift voucher น้ำมัน หนึ่งพัน บาทดีกว่า
หนึ่งหนึ่งพันบาท
หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาท
แต่ผมคิดว่าคันนี้ หนึ่งพัน บาทเต็มถังแล้ว
มี หนึ่งพัน บาทให้ท่านนะครับ
ครับ
gift voucher น้ำมัน หนึ่งพัน บาทเก็บเอ่อเขาเรียกว่าขนแมวไฟหน้า
ได้
โครเมียมตัดหมอก
ได้
ตัวสีเนี่ยสวยอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวขัดสีอันนี้ปกติอยู่แล้วเขาคงต้องเก็บให้ท่านอีกรอบหนึ่งนะครับพวงมาลัยท่านมาดูแล้วกันถ้าเกิดท่านจะเอาไปแต่งเพิ่มอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ อ่า
ท่านก็ไม่ต้องขอไป
ไม่ต้องถูกต้อง
ก็เปลี่ยนพวงมาลัยกันไป
ได้ครับพี่
นะครับรถวิ่งไป หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก กิโล
ครับ
ภายในไม่มีอะไรต้องติครับตามสภาพ
สวย
สวยงามอยู่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่
สวยสวยสวยปุ่ม ปุ่มไม่มีลอกนะ
ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่คันนี้ถือว่าโอเคผ่านราคา
อ่า ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ
สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ผ่อนเดือนละ สี่พัน ห้าพัน เอง
กี่ปีอะ
ห้าปี
ห้าปี
ใช่
ผ่อนเดือนละสามสี่พันห้าพัน
ใช่สี่ห้าพัน
นะครับผ่อนเท่ากับผ่อนมอไซค์
ทุกเผลอๆทุกวันนี้ X-Max ก็ผ่อนเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อ่า
ใช่
นะครับท่านก็ไม่เปียกด้วยพาครอบครัวไปได้
ครับผม ถูกต้อง
นะครับสนุกสนานกันไปต้องดาวไหม
ใช่ ไม่ต้องดาว
ฟรีดาว
ฟรีดาว
ถ้าเครดิตท่านดี
ไม่อีกอย่างรถมันเตี้ยด้วยหนึ่งนะพี่อีกอย่างเราสามคนนั่งรวมกันพี่น้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยอ่ะ
ผมแปดห้าพี่เชษฐ์อ่ะ เออ <laughs> พวกเรามันเกินเบอร์ไปพี่
เออเออเออแต่แต่ยกขึ้นได้ยกขึ้นได้บอกคุณโอมได้อ่าบอกคุณโอมได้
อืม ยกได้ยกได้ยกได้ครับยกได้ไม่ใช่ปัญหา
บอกคุณโอมได้อ่าที่บอกท่านทั้งหมดนะครับสองแสนกว่าบาทคุ้มค่ามีแอร์แบ็กให้ท่านสองลูก
ครับพี่ ถูกต้อง
โอ้อันนี้คุ้มความปลอดภัย
แอร์แบ็กนี่ใช้ได้นะแต่ผมยังไม่เคยใช้นะแต่ผมเดาว่าใช้ได้แน่ๆแหละ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ไอ้เช่ไม่มีใครอยากใช้หรอกไอ้เหี้ย
ใช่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 
ไอ้คันนี้ตัวถังสวยคันนี้ตัวถังสวย
<laughs> เผื่อ เผื่อท่านผู้ชมเอาไปแล้วอยากใช้ไง
อ่าคันนี้ตัวถังสวย
อ่า ครับ
เราต้องเอียงกันเต็มที่นะไม่อยากให้รถของท่านเป็นใต้ท้องมันจะเป็นรอยเพราะผมดูทรงว่าคันนี้เดี๋ยวมันจะมี
<laughs> ขอซ้ายหน่อยพี่
อะไร
ขอซ้ายเยอะๆงืดไปงืดไปไม่ยุคพี่เขาอะต้องเป็นยุคเอียงขึ้นแบบนี้เลยถูกแล้ว
ถูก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 ผมมาทำรถแต่ละคันนะครับไม่ได้อย่างนี้แหละ
แต่เท่มากเลยนะสมัยก่อนเนาะ ต้องอย่างเงี้ย อ่ะอย่างนี้คาแล้ว
อย่างนี้คา
อย่างนี้คา ลงก่อน อ่ะพี่ลงก่อนอ่ะพี่ไปเลยพี่ขวาขวา
อย่างนี้คาครับ ขวาก็แขวน
ก็ตรงขึ้นไปเลยพี่ หักซ้ายสุดพี่หักซ้ายสุด ไป เฮ้ยแต่ข้างนอกมันก็ไม่เตี้ยขนาดนั้นน่ะ
มันติดท่อ
ใช่ป่ะข้างนอกมันไม่เตี้ยขนาดนั้น เป็นการรีวิวแบบใหม่ครับเดินไปคุยไป ใช่ อ่ะพี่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 ตามตามมาอ่ะพี่พี่พี่ก็พูดต่อ
เหนื่อยใจกับพวกมึงจริงๆ
รถมันไม่เตี้ยขนาดนั้นแต่ด้วยความที่เนินมันสูงไงถูกไหมพี่ ตอนที่เนินมันสูงอ่ะพี่ดูมันเตี้ยไหนอ่ะดู รถไม่เตี้ยนะ รถไม่เตี้ย ใช่ใช่ใช่แต่ด้วยความที่มันเป็นรถ
แม่งโดนทุก
eco car พี่ก็จะประมาณนี้ แต่ติดท่อ ผมว่าติดท่อมากกว่า ใช่ไหมพี่โก้
โดนทุกเนิน
ไอ้นะ
โดนทุกโดนท่อทุกเนิน
โดนท่อติดท่อใช่ เพราะว่าดูดูจากคัสซีตัวถังไม่โดนเมื่อกี้
มิติใหม่
ใช่ นะทรงแม่งดีอันเนี้ยราคาแค่เพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับรถนี้คือ สองสี่เก้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวนมีเงินออกรถหลักพันเท่านั้นเองนะครับ ถ้าหากว่าท่านเครดิตดีติดต่อมาที่เราได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาขึ้นเบอร์ไปให้นะครับ ฟรีดาวน์ครับ คันนี้ผ่อนประมาณ สี่ห้าพัน เท่านั้นเองผ่อนได้สูงสุด หก ปี เจ็ด ปีก็ได้ แล้วแต่เครดิตของท่านนะครับ วันนี้ปิดคลิปแทนพี่โก้ไปเลยนะ